Birthday Happy birthday to you.
อ่าอวยพรก่อน
อ่าอ่า
อธิษฐาน
อ่ะให้พรค่ะ
อธิษฐานเป่าเค้กก่อนเดี๋ยวให้ป๊าป๊าอวยพรให้
ปิด
ปิดเดี๋ยวอาบุ๊กเป่าให้อาบุ๊กเป่าเค้ก
สาธุ
สาธุอาบุ๊กสาธุอ่ะ
อืมเป่าเค้กด้วยเป่าเค้กด้วย
เป่าเค้กก่อน
อ่ะอ่าเรียกได้โอเค ขอให้บุ๊ก
ครับ
ทำงานอย่างมีความสุขนะ ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
กินได้ไป
ไปไหน
กินได้
นะ
ไปรับอาบุ๊ก
พี่ๆน้องๆพ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคน
ไปแล้วอาบุ
เอ็นดูและรักบุ๊กทุกคนละครับ
ครับ
นะ
ครับ
ขอให้บุ๊กมีสุขภาพที่แข็งแรงทำงานอย่างมีความสุขนะครับ
หอมอาบุ๊กยัง
ครับ
โอเคครับ
ไปหอมอาบุ๊กก่อนเลยวันนี้วันเกิดอาบุ๊กหอมอาบุ๊กก่อนอื
อ่าไปได้หอมบุ๊ก อืม
กินได้ไป
ม ไปไหนเอาเร็วอาบุ๊กเป่าอา
ไปไหนไปทำงานหรือเปล่า
อ้าว
บุ๊กเป่า
ปิดกินได้ปิด
ปิดปิดปิดแล้วเย่
เอ้ย
อาบุ๊ก
อ๋อเดี๋ยวถ้าเทียนจุดก็ต้องจุดข้างบน
มีตรงนั้นอ่ะ
ต้องช่วยสิ
ต้องจุดอีก
อืม
กินได้
อืม
กินได้ไป
เดี๋ยวสิยังไม่ได้ไปเอาคุณ
จะไปไหน
เดี๋ยวของกัน
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
ไม่กิน
นี่เดี๋ยว
อืม
ไม่กิน
อร่อยครับ รสชาติข้างในอร่อยมาก ส่วนโอริโอครับ ก็ อืม แน่น ปึก เงียบ อร่อยมากเลยครับ
นั่นถูกตั้ง
อืม เนื้อเค้กอร่อยนุ่มนวล ถ้าสนใจมาซื้อปลาส้มหอมได้นะครับ ขอบคุณครับ